อะไรนะวันนี้เปิดเทอมแล้วเหรอ
Fairy ferny.
โอเคเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเรียนของเรานั้นเรียนออนไลน์กันยังไง เมื่อวานแบบครูเขาสั่งงานมา กันมากมายแต่กองเลยทีเดียว นี่ไงครูครูเขาจะโพสต์แปดโมงก็ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วนะฮะ ก็ มาเรียนคณิตศาสตร์กันดีกว่า หยิบเป็นเล่ม
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save.
เอาละหลังจากนั้นมาทำของสังคมดีกว่า เยี่ยม เอาละฮะ เรามาดูคะแนนกันนะฮะได้กี่คะแนน <laughs> ได้หกคะแนน โว้นี่ ความรู้ก่อนเรียนนะเนี่ย อะไรอ่ะ อีกสองสัปดาห์มาเรียนด้วยกันค่ะ โอเค งั้นเรา บ๊ายบาย บอกว่าเรานานขี้เกียจทำมากเลย โอ้ ขี้เกียจอ่ะ ขี้เกียจทำงานละ ไม่ทำแล้วเนาะ อ้าวสวัสดีหนูน้อย นี่อันนี้ของคุณน้อง เอาละหลังจากที่เรานั้นพักผ่อนกันมาแล้ว ทำงาน
นั่นคือการตอบคำถามรายงานที่หนึ่งโดยเขียนคำตอบแล้วส่งกลับ
อันนี้เดี๋ยวค่อยทำแล้วกัน เอาก็มี mind map
Yeah. Came at seventeen. Damn. Give me my money. Give me my money. Has somebody ever owed you some money? Give me my money. Hey, check this out though.
เออเออเราเราพยายามวาดดอกนี้ให้เหมือนดอกนั้นอะเหมือนไหม ก็ได้อยู่ <laughs> ผ้าเจ็ดสีใช่ไหมเนี่ยมณีเจ็ดแสง โอเค ขอบคุณ ครูต้องตะลึงในผลงานของเรา เยี่ยม ครูเขาให้แนะนำตัวลงใน อะไรคลิปบอร์ดอะลงบอร์ดตรงนี้ เอาละฮะงานเข้ามาเรื่อยๆเลยฮะ โอ้โห ครูเขาก็ให้เรียนจากคลิปของสสวทแล้วก็ มาทำใบงานส่งเข้าไปในคลาสรูมนะคะ ฮึมฮึมฮึม ฮึมฮึมฮึมคือไม่เข้าใจตัวเองเพิ่งมาเจอเว็บนี้ตอน เกือบเสร็จแล้ว มั้ง เฮ้ย นี่ยังไม่ได้อวดเลยว่าตัดผมแล้ว และวันนี้เราจะต้อง เข้า Google Meet ตอน สามโมงด้วยนะเฮบนะเฮบนะเฮบ เข้าแล้วนะคะ ไปประชุมละ <laughs> เปิดกล้อง เย้เสร็จเร็วนะฮะครูค่อยเปิดกล่องเนี่ย เศร้า <coughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เอาละครับ อันนี้ก็คือการเรียนออนไลน์วันแรก ไม่มีอะไรเลย มีแค่ทำงานอย่างเดียว บาย ซูม